เทมโบลีนดีกว่า
จะไปกระโดดยังไงจะเก็บแล้ว
Ja, jag ska hoppa där. Ja, jag känner.
เอาละ
Och mamma går ner och, och mamma.
ผักของแม่ตายแล้วที่มันโดนหิมะถล่มมันตายแล้วเดี๋ยวแม่เอา เอารถอันเบิร์ดเข้าไปเก็บในบ้านผักก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยววันนี้โอ้ยเดี๋ยวเก็บเทมโบลีนกัน เดี๋ยวเอารถวันนี้อันเบิร์ดไป เก็บก่อน ดูผักแม่สิน้องกระต่ายมากินหมดละเหลือแต่กระตอ เดี๋ยวแม่เอานี่ไปเก็บในบ้านผักก่อน โอ้ย หนาวโอ้ย ตายแล้ว ต้นอะโวคาโดส มันบังบ่ได้ถ้าสิยกไปทั้งแผงกะ ยกยากซะนะ ก็เลยบ่ได้ยกไป ตายอีหลี เพาะเอาไหม <laughs> ส่วนสิได้ใหญ่ปานนี้แหม ดูแล้วเข้าไปบ่ฮะจั่งใดวะ สิเอาเข้าไปจั่งใดวะ ก้านยังโอเคอยู่ เดี๋ยวว่าสิเฮ็ดบอนไซซะเด้ล่ะนี่ ต้นนี้ เดี๋ยวสิได้เอาเข้าบ้านด้วยเนี่ย โอ้ย อุ้ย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 
ผักมันตายหมดแล้วเหรอ
เออ ตายหมดแล้วลูก
ใช่
เนี่ยมันเหลือแต่บรอกโคลี่กับอันนี้นี่
เอ่ย
อันนี้ โอ้แม่ไม่ได้รดน้ำ
มันตายแล้วเหลือแค่เนี้ย
เดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่
เหลือแค่อันเดียว
เออ
ทำได้นี้วะ เหมือนเป็นนินจานะ
เดี๋ยวจะเอาเข้าบ้านนะนี่
ไว้เครื่องใช้ทำได้อันนี้บัว
เดี๋ยวนะ
แตงกวา แม่ทำอะไรแตงกวาไหม ทำให้แตงกวามาทางไหมอ่ะ แม่ทำร้ายแตงกวาไหม
มันเย็น
แม่
อ่า
ทำร้ายแตงกวาได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้
อันนี้ไปกระโดดเทมโบลีนหิมะเต็มอยู่ <laughs> ว่าจะลือเทมโบลีน ดูผักอันนี้ อันนี้บรอกโคลีอยู่ข้างนอก เคล ยังได้อยู่ได้ล่ะ อึ๊บ อันนี้ต้นหอม ต้นหอมก็เก็บกินได้อยู่ อันนั้นปิดไป นี่สตรอเบอรี่ จะเอาต้นนี้เข้าบ้าน จะทำบอนไซบ่รู้ว่าสิขึ้นบ่ ไปเบิ่งพ่อกับลูกเฮ็ดหยังกัน สิเอาอันวุ้นไปฝากย่า เฮ็ดวุ้นไอ้บักพร้าว เออ โอเคป้าไปบ้านย่ากัน ไปบ้านย่ากันไป
ให้แม่
เอาขนมไปให้ย่ากัน
แม่ถ่ายคลิปตอน
ไปดูซิย่าทำเสร็จหรือยัง
แม่เราเอาวิวที่แม่ถ่ายเอาเลยกระโดดเทมโบลีนกับชโนอ่ะ
เออ เดี๋ยวแม่เอาให้ดูไปก่อน ไปบ้านย่าก่อน ระวังลื่นนะ มันเป็นน้ำแข็งแล้วลูก เมื่อวานนี้ฝนตก แล้วก็แดดออกด้วยวันนี้
Thank you, thank you. อาจารย์ชื่อ
โอ้ยโอ้ย มันคือมือแถบปานเล่นสเก็ตแถบบัดนี้
อู้
โอ้เดี๋ยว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 อ๋อนั่นนะ ที่พากันปากแตกลงนี่เด้
Thank you. I'm right now. Thank you. Thank you.
ไปไปบ้านย่ากัน ย่าทำไอ้นี่ไป บ้านบาร์บีคิวย่าทำเสร็จยังหรือว่าย่าไปตกปลานอนเนาะ ย่าไปตกปลาน้ำแข็งเอาเหรอน้ำแข็ง ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งหรือยัง ไปไปน่าจะยังไม่เป็นหรอกมั้ง
ตาจะเป็นนิดหน่อย น่ารัก
อากาศดีเด้เมื่อนี้สี่องศา แต่ว่ามันลม มันก็เลยหนาวโอ้ <laughs> เหมือนมันจะลื่น มันเป็นน้ำแข็งเนี่ยไหม
แม่เหมือนไม่เห็นจะลื่นเลย
มันเป็นน้ำแข็ง
ตาคงเสีย
<laughs> รองเท้าแม่มันลื่นนะ
เรือใหญ่
เพราะว่า เพราะว่าแม่ไม่ได้ใส่รองเท้าเอ
ได้ได้
เดิน
ได้ได้
บนน้ำแข็งมาแม่ใส่รองเท้าเดิน โอ้ยอย่ากรีด ใส่รองเท้าเดินหิมะเฉย
ได้เกตจะไล่เลย
ๆดู ฟืนปู่ดิ ฮอยตีนผู้ใดมันคือมาใหญ่อุบาทว์อะ <laughs> ฮอยตีนป๊าป๊าบ่อันนี้ ฮอยเท้าป๊าป๊าเหรอ เพิ่นน่ะผักเคลหญ้ายังอยู่คือเก่าอยู่ เอานั่นตายไปละ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ยลื่น <laughs> โอ้ย โอ้ย มือน้ำแข็ง แต่หัวแตกซะแล้วเนาะ ย่าอยู่ไหมอ่ะ เดี๋ยวดูรถก่อนนะรถย่าอยู่ไหม อู้เย็น โอ้ยรถย่าอยู่ รถย่าอยู่ย่าอยู่ข้างในนั่นแหละย่าอยู่ข้างบนมั้ง เอาเปิดประตูเข้าไปเร็ว เอ๊ะ
เฮ้ย
เอาเข้าไป
Nej, jag tar vatten. För du.
อ๋อคือพริก มันบ่ใหญ่หว่ามันคือซ้ำนี่เอาดูดู มันแดงแล้วแม่ พริกเอามาให้ย่า
Är det skönt när det...
<laughs> มันคือ Why it small size but it lay ลืด
Yes. <laughs>
<laughs>
แล้วก็ไปแค่บริเนซันเนอร์
Är det kul när det är snö?
เหรอโอ้ย
Uh, har du hoppat i snö?
Jag lagar här i the jelly. It's a coconut jelly.
Vad har ni? Vad har ni?
Coconut lady. Där vi har ostbolle.
Har du?
Ostbolle.
Ostbolle? Nej, men det här är gott. Va?
Wow. Vad gott. Där vi har ostbolle.
Vill du ha ostbollar?
Ja.
Varifrån ska vi hitta dem?
Ja.
Varifrån?
โอเคไป
Nej, som är.